ครับ ราชประสงค์ครับ อัปเดต ที่ผมอยู่ตรงข้างบนครับ รถเครื่องเสียงมาแล้วครับ
ไทยทุกส่วนอยู่ดำรง ไม่ได้ขบวน ด้วยขบวน ที่ ไม่มีความสงบ แต่จะต้องไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครเขาขีด สละเลือดทุกอย่าง
ฟังเสียงจากพี่พี่แกนนำเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับฟังเสียงจากพี่พี่แกนนำเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับฟังเสียงจากพี่พี่แกนนำเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
ให้มันโปร่งๆหาพักให้พักให้ตัวเองเย็นเพราะเขายืนอยู่เนี่ยหาช่องอยู่คนเดียวเขาคนให้มันโปร่งๆหาพักให้พักให้ตัวเองเย็นเพราะเขายืนอยู่เนี่ยหาช่องอยู่คนเดียวเขาคนให้มันโปร่งๆหาพักให้พักให้ตัวเองเย็นเพราะเขายืนอยู่เนี่ยหาช่องอยู่คนเดียวเขาคน
ขนาดคุณยิ่งลักษณ์ยังบอกเลย
ไอ้เหี้ยกู
นั่งลงก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอกระชับพื้นที่เข้าไปให้นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมเข้าใจว่าข้างในแน่นอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอพี่ตำรวจให้ ขอ เวลาให้กับแกนนำด้วยนะครับ พี่พี่ตำรวจครับ
ภาษีกู มันบอกเด็กไม่มีภาษีไม่มีที่อะไรเข้าเซเว่นยังเสียภาษีเลยหักหน้าที่จ่าย
เสียภาษีหน้าเฮียอะไรกัน
เดี๋ยวผมจะคุยกับทางพี่ตำรวจเพื่อให้เขาขยับพื้นที่เพราะด้านในแน่นมากแต่ถ้าเขากำลังขยับพื้นที่อย่าเพิ่งรีบลุกแล้วเดินนะครับขอให้นั่งอยู่กับที่ก่อนเพื่อจะไม่เกิดความชุลมุนเกิดขึ้นนะครับสัญญากับผมก่อนนะครับขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเจรจากับพี่ตำรวจนะครับ ถ้าเขาขยับอย่าเพิ่งรีบลุกนะครับขอให้เขาขยับแล้วนั่งลงก่อนแล้วเราขยับตามนะครับขอเสียงกับพี่น้องประชาชนด้วย
การ ที่ข้าเผด็จการ ที่ข้าเผด็จการ
อ่าฝั่งฝั่งขวาผมขยับไปก่อนนะครับเดี๋ยวฝั่งซ้ายกำลังขยับครับ
มาไม่มา น้ำกินตรงนั้นเดี๋ยวมาตรงนี้
พี่พี่ตำรวจครับเดี๋ยวรบกวนขยับนะครับตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ
ไป ถอยออกไป ถอยออกไป
โอเคครับพี่ตำรวจทำตามสัญญากับเราเรียบร้อยแล้วแปลว่าพี่ ฝูงชนแบบเรานะครับ แต่ถ้าไม่ฟังเหมือนเราในรัฐสภาก็ไม่เปรียบอื่นกับพวกหมาพวกเหี้ยนั่นเองครับผม อ่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวรอทางเจ้าที่นั่งลงแล้วเราค่อยขยับนะครับเพื่อที่ที่พี่ด้านในจะได้ขยับมาได้นะครับเพราะมันแน่นมากนะครับด้านใน
เราก็เยอะอยู่นะ อ้าวมีดิ
อ่ะ โอเคพี่น้องครับค่อยๆขยับเมื่อสุดแนวกาดนั่งลงนะครับแนวกาดค่อยๆขยับครับ แนวกาดค่อยๆขยับครับ สิ้นสุดแนวกาดพี่น้องนั่งลงนะครับขยับได้เลยครับพี่น้องครับ
เออมันจะได้แบ่งเบาข้างล่าง
ครับมโนครับ ตอนนี้ขึ้นมาสกายวอล์กฮะที่สถานีชิดลมครับ ตอนแรกตำรวจเขาก็ปิดนะผมเข้ามาเขาปิด อันนี้โดน โดนประชาชน รื้อออกครับประตู ตอนแรกก็ปิดนะไม่ให้คนไม่ให้คนเข้านะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้แรงประชาชนครับมหาศาลรื้อออกเลยเนี่ย ฝีมือประชาชนครับรื้อออกแล้วก็เข้าไปครับในสกายวอล์กนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านล่างครับ ก็น่าจะเยอะฮะเดี๋ยวผมคำนวณคนให้ดู ครับตอนนี้สกายวอล์กก็คนเนืองแน่นแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ พาไปดูหลายๆด้านครับ ดูอีกด้านหนึ่งครับ อันนี้สกายวอล์คครับ อะไรจะมาสู้แรงประชาชนได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลายๆมุม คิดถึงสมัยเสื้อแดงฮะตอนสมัยเสื้อแดงก็อย่างนี้แหละครับ โอ้คนมหาศาลเลยครับนี่
วงที่สองคือเพนกวินโดนจับเมื่อวานเช่นเดียวกัน เพนกวินจะถูกส่งไปที่ร้อยเอ็ดจนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพนกวินอยู่ตรงไหนเช่นเดียวกันขอเสียงโห่อีกรอบหนึ่ง
ครับมโนกครับตอนนี้ก็นั่งพักอยู่สกายวอล์กฮะ เดินไม่ไหวครับแก่แล้ว ก็เข้าไปดูผู้คนมากมายมหาศาลผมคิดว่า น่าจะมากกว่าเมื่อวานนะ น่าจะร่วมถ้าไม่ถ้าคำนวณไม่ผิดผมว่าน่าจะถึง หลักห้าหมื่นนะครับ เพราะว่ามันสี่ด้านเลยครับสี่ด้านเต็มหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะคำนวณให้ดูนะฮะ คิดเป็นตารางเมตรว่าตารางเมตรมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันแน่นไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ อยู่บนสกายวอล์กว่าอยู่ข้างล่างมันแน่นไปหมดครับขึ้นมา ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับมโนกนะรอครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วครับก็ อยู่บนสกายวอล์กรถไฟฟ้าชิดลมครับก็ เก็บภาพสวยๆข่าวนู่นข่าวนี่มาฝากนะครับแล้วก็เดี๋ยว เอาไปฝากท่านผู้ชมนะ รับรองตาแหกครับ เด็กเด็กไม่กลัวครับพรกฉุกเฉิน ที่ว่าเนี่ยจะจับเลยชุมนุมเกินห้าคนนี่ผมว่าแม่ง คนเป็นแสนนะมึงมาจับกันแล้วกันเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมอยู่รอบนอกนะฮะกำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าว่าเดี๋ยวรถไฟฟ้ามันจะหมดก่อน ก็ มีภาพสวยๆไปฝากนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังจะไป ขึ้นรถไฟฟ้าชิดลมตอนแรกมันก็ปิดนะสกายวอล์กก็มีแรงมวลชนมาเปิดแล้วก็งัดประตูเข้าไป เข้าไปก็ ทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรจะต่อต้าน พลังมวลชนได้ครับ โอเคครับเผด็จการจงพินาศ ประชาชนจงเจริญครับมโนกนกกครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับ